กินข้าวเช้ากันจ้า มีหมกหน่อไม้
เออ
วันนี้หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แต่ไม่มีใบตองก็เลยหมกกระหม้อ นี่จ้าควันฉุยฉุย
คุยเก่งกว่าเห็นไหม นี่นะคะ หมกหน่อไม้แบบ
แบบไม่มีใบตอง
ไม่ ได้ห่อใบตอง
หมกกระหม้อ
อันนี้ข้าวเช้า อันนี้ก็คืออาหารเมื่อวาน
ของเหลือเมื่อวาน
ของเหลือเมื่อวาน ข้าวเช้าเราก็จะ ง่ายๆแล้วแต่วันแล้วแต่อาทิตย์
ก็อร่อยอยู่นะ
เหรอ เครียดเล็กไปไหม
ไม่เละเขาก็เขียนกันอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อ เคียนเหรอไม่ใช่เคียน
เขียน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 หน่อไม้
เคียน หน่อไม้ นึกอยากกิน
ร้อนนะ อร่อยไหมล่ะ
ก็
นี่ถ้ามีใบตองห่อจะยิ่งหอมกันนี่ไง อันนี้ไม่ได้มีใบตองห่อ
นี่ก็หอมหอมใบอะไรนะ
ใบนางรัก
อืม อืม คนทำกับข้าวเก่งค่ะ คนนี้เองที่ห่อข้าวไปทุกวัน
หน้าตาแบบนี้
มีหน้าตาแบบนี้เอง แต่เผ็ดอยู่นะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
เหรอ
อ๋อฟันถือเลยเนี่ย อร่อย บุญนาคเห็นบุญนาคอยากกินนะเนี่ยน้ำลายไหลสิบุญนาค
<laughs>
เดี๋ยวบุญนาคเห็นก็แม่มาระยองแม่ทำมาให้กินมั่งสิ
อืม
เมื่อวานซื้อหมูสามชั้นมาชิ้น65 68 บาท
อืม
หน่อไม้40 บาท กะทิอีก20 กว่าบาท100 กว่าบาทเออ
กล่องเล็กใช่ไหม ได้แค่นี้เหรอหรือไม่อีก
ในหม้อ
อ๋อ
อยู่ในหม้ออีก แบ่งไว้ใส่บาตรนี้ด้วย
อืม อืมอร่อย ถ้ากินกับข้าวเหนียวก็น่าจะอร่อย เขาชอบกินกับข้าวเหนียวกันใช่ไหม
ใช่เอาข้าวเหนียวจ้ำ แต่คนไทยก็กินกับข้าวเจ้า
อืม อันนั้นก็เป็นเครื่องประดับ
เดี๋ยวก็กิน อุ่นแล้ว ใส่เวฟ สมัยโบราณเนี่ยเขาหมกหน่อไม้อะเขาไม่ได้ใส่หมูสามชั้นหรอกนะตามบ้านนอกเขาก็แค่มีหน่อไม้ก็ เอา
ไม่มีเนื้อสัตว์เหรอ
อืมเอา หน่อไม้มาเคียนเคียนคั้นย่านางใส่เครื่อง
อืม
อันนี้แม่ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้า
อ๋อไม่มีน้ำปลาร้าเหรอ
อืมแม่เอาตัวปลาร้ามาสับ สับแล้วก็ตำไปกับน้ำพริกมันจะนัว
อ๋อ อย่าหา <coughs> อย่าหาวิธีทำนะคะเพราะแม่เขาทำเร็วแล้วแม่เขาทำแบบไม่รอ คนถ่ายคลิปคือยังไม่ตื่น แล้วเดี๋ยวทำตั้งแต่เมื่อวาน
ทำวันนี้ทำมาเช้านี่แป๊บเดียว
อ๋อ แล้วคนทำยังไม่ตื่นเออ คนถ่ายไม่ตื่นนะคะ อืม
อร่อยจริง
อร่อยอร่อย อากาศก็เย็นนะ
ไม่เผ็ดนะเนี่ยแม่ว่า
อืมมันร้อน
เออ ใส่พริกหน่อยเดียวแม่ไม่ได้ใส่ลูกโดดด้วยเนี่ยปกติจะใส่ลูกโดด ไม่ใส่เป็นเม็ดเม็ดเงี้ยพริก
โอ้
แล้วใครอยากเผ็ดก็เคี้ยวลูกโดดเอา
ไหว อืม
Enjoy
อืมจ้า
น้ำพริกถ้วยเก่า
ก็ยังอร่อยอยู่ แต่ไม่มีน้ำ
แห้งแล้ว
เออ
ไม่เก่าหรอกน้ำพริกเมื่อวานนี้เอง
เอาละ อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะลืมละ
<laughs> ดอกแคร
โอ้
ก็พูดถูกแล้วอืม
พูดถูกอยู่ เนี่ยคนเช็คคลิปเรานะครับ <laughs>
คำใหญ่เกิน เคี้ยวไม่ไหว
มะเขือยาวเลย
เป็นยังไงเลยชิมกิน
หวานนะ
ไอ้น้อยมันเอามาขายกำละ10 บาทสามลูกเออถูกดีซื้อไว้2 กำ
อืม
แบ่งทำกับข้าวกันเมื่อวาน
ลูกไม่ใหญ่มาก
ที่ว่าแบ่งผัดกะเพราใส่กะเพราให้แกไปหน่อยนึง
อ๋อ นึกว่าหมดอ๋อแบ่งเฉย
อืม ก็ไม่ลองกินเกลี้ยงหน่อย
ๆไม่เอา
แม่เอามาใส่น้ำดองหน่อย
มันกรอบจริงแต่เมื่อวานแล้วว่ามันเค็ม
มันเค็มเมื่อวานเนี่ยซื้อมาแล้วแม่มาทำน้ำเปรี้ยว น้ำนั้นทิ้ง แล้วใส่น้ำตาลหน่อย กับน้ำตาลนิดนึงแล้วก็เอาแช่ไว้มันก็โอเค
อืม
พอกินน้ำพริกก็อร่อยน้ำพริก
<laughs> แซ่บ
อืม อร่อยจริงๆนะ
เหรอ
เออลองกิน
อืม
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวขึ้น อืม
ต้องเพิ่มข้าวหน่อยแล้วล่ะ <laughs> ใช้ช้อนได้ไหมได้ไหม อืม
อืม
เมื่อวานมันเค็มโดด
อืม
วันนี้พอมีรส
เหมือนว่าเขาคั้นน้ำเค็มทิ้งแล้วก็เอาใส่น้ำเปล่าค่ะเลยไม่ทำน้ำเปรี้ยว ถ้าทำน้ำเปรี้ยวไม่มีอะไรหรอกก็แค่เอาน้ำตาลผสมน้ำหน่อยนะ
อ๋อแต่มันจะออกหวานๆใช่ไหม
อืมครับมันก็จะเปรี้ยว เสียดายซื้อมา ไม่เสียดายว่ามันอ่อนด้วย
อืมมันอ่อนใช่ พอเดี๋ยว ฉันจะขึ้นห่อหมก
เสียดายมะเขือเทศ น้ำพริกจะหมดไม่ใช่เลย
ใช่น้ำพริกหมดแล้วก็หมดพอดีเนี่ยรอบเนี้ยแต่แม่ซื้อมาสองถุงก็เยอะเกิน
อืม เยอะเกิน
อืม
ลูกนั่งกินข้าวด้วยไม่อร่อย สงสัยต้องเอาอีกหน่อยเหมือนกัน
อืม
<laughs>
เจริญอาหารนะคะ ปกติกินข้าวเช้าคนเดียวใช่ไหม
กินพอกินยา
เออเราจะไม่ได้กินยา ชอบลืม
อีกนิด
เอาไปเลย ตอนเย็นนะ
จะหุงไว้ใหม่ก็มี หมาก็ไม่ค่อยกินข้าวเลยนะ เอาแต่นอน เช้าไม่เคยคลุกให้หรอกเพราะมันไม่กิน เข้ามามันก็นอนเลย
มัน มันฟื้นร่างกายป่ะ
อืม แต่มันกินน้ำกินอะไร ว่าหมามันหมาจรเนอะมันไปบ้านนู้นมั่งบ้านนี้มั่งมันก็กินจากนู่นจากนี่มา
เออ มันจะกินมาแล้วนะ
เราก็ไม่รู้ หรือไม่มันอาจจะกินหัวอาหารมาแล้ว บางบ้าน
ถ้ามันหิวมันกินอยู่แล้วล่ะ
อืม บางบ้านเขาก็ให้หัวอาหารไงหมาเขากินหัวอาหารเขาก็ให้มัน เขากินหัวอาหารมันจะอยู่ท้องไง
แผลมันหายแล้ว
อืม โอ้คำเบลอเลย
<laughs> คำมันเริ่ม
คำเบลอเลยเคี้ยวไหวไหมเนี่ย
ง่วม น้ำพริกมันต้องอย่างเงี้ยคำใหญ่
ปิดเปล่า
ๆไม่ไปซื้อของกี่โมง
หืมพรุ่งเนี้ย วันเนี้ย
ซื้อนมอ่ะ
ก็ห้างเปิดก็ไป ไม่ใช่ไปแต่เช้าแบบวันนั้น
<laughs> วันนั้นเข้าใจผิด
โวยวายเราหาว่าเราชอบไปตอนเที่ยงชานู้นชานี้
แล้วคนมันเยอะที่จอดรถมันไม่ค่อยมีอ้าว
อืมปิดได้เลยมั้ง
พอแล้ว
บาย
บ๊ายบาย